สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คอร์สภาษาอังกฤษแสนสนุกนะครับ ครูชื่อครูกีตาร์ครับ คอร์สกับครูนะครับก็จะมีเรียนภาษาอังกฤษแบบสนุกสนานมากมาย รวมไปถึงมีการเรียนวิชา GAT นะครับ ซึ่งสำคัญมาก และก็วิชาภาษาอังกฤษมากมายนะครับ และที่สำคัญของครูแล้วไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ คอร์สของครูนั้นก็จะมีการทำแบบฝึกหัด ซึ่งไม่ใช่แบบนี้นะครับ เราจะเป็นการทำแบบฝึกหัดที่เอาข้อสอบจริงมาให้เด็กๆได้ลองทำกัน และที่สำคัญเด็กจะต้องเรียนอย่างสนุกและได้ความรู้อย่างเข้มข้น แล้วมาเจอกันนะครับ จุ๊บ ค่ะ verb ช่วยมีกี่ตัว แนะนำให้ส่ง เอส เอ็ม เอส หาครูลูก พร้อมกันมีอะไรบ้างพร้อมกันลูก can อะไรลูก can อะไร can อะไรเร็ว can คู่กันมีสอง C ลูก can could may คู่กับ might อะไรอีก อุ้ยฮะถ้าเธอทิ้งฉันฉันจะตาย ถ้าเธอทิ้งฉันคนเดียว ฉันจะร้องไห้จนตาย เคยร้องไหมลูก ไม่เคยร้องดีมาก ดูครู นี่ร้องเพื่อสอบนะคะ ไม่ร้องไปเล่นๆนะคะ แบบเดินสยามแล้วร้องไม่ได้ลูกนะดูนะ if มีสามเงื่อนไขสามแบบครูทวนซ้ำเอาสีไหน มีไหมเนี่ย
ค่ะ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 สีม่วงค่ะ
เบิกมานี่ ดูครู if อันที่หนึ่ง อันนี้คือเขียนว่า ที หนึ่ง ที สอง ที สาม ดูครูนะ ที หนึ่งของครูมันคือคำว่า future อะไรคะ future possible นะ อันที่สองครูคือ present อะไรคะ present อะไร unreal unreal ค่ะ ดีมาก อันนี้คือ past อะไรคะ past unreal เห็นไหมลูก คนหน้าตาดีมีไหวแวว บุญญาธิการเกิดมาแล้วสวยจะร้องได้
ต้องลองด้วยค่ะ
ดูครูเป็นต้น If you leave me I will cry If you left me I would die If you had left me lonely I would have cried and died ถ้าหนูกลัวลืมลูก I would have cried and died ดึกจะรู้ว่าเป็นช่องที่
โอ้น้ำตาจะไหล
สามน้ำตาจะไหลปลาบปลื้ม โอเคไหมเลิศไหมทำได้ปะเนี่ยเห็นไหมหนูร้องแค่นี้ หนูใช้เวลาแค่สองวันลูก หนูเข้าน้ำกี่นาทีคะสิบนาทีร้องได้ไหมเนี่ยแค่นี้ง่ายๆ